สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับ ที่ติดตามช่อง YouTube Channel ของผมพิษณุนาควลีนะ <coughs> วันนี้นะ ผมจะมาสาธิตนะ การส่งนะ งานในวิชานะ อาร์ เอส ยู นะ อาร์ เอส ยู หนึ่งเจ็ดสอง เนาะซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องอาสิ่งแวดล้อมนะ แล้วก็คลิปนี้อาจคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับนะ น้องๆหรือเพื่อนๆนะที่กำลังเริ่มที่จะเรียนนะ อย่างเช่นน้องๆตั้งแต่รุ่น โอเค ตอนนี้รุ่นพี่พี่ทำไว้แล้วแหละเออรุ่นรุ่นสองแล้วรุ่นสองรุ่นสองปีหน้าที่จะเรียนวิชานี้ รุ่นสามรุ่นสี่เนี่ย ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ เพราะว่า <coughs> มันใช้ได้ทุกปีนะ วิธีการใช้งานนะ การส่งงานนะผ่าน Google Form นะครับโอเควิธีจะส่วนวิธีการทำจะทำยังไงนั้นนะ ผมจะไม่มีการตัดต่อคลิปนะครับ ผมจะ <coughs> พาไปทำนะในทีละช็อตทีละช็อตเลยนะครับ โอเค เริ่มแรกก็เปิด Google Form ขึ้นมาครับ
สัตว์ข้อความ Google Folder หนึ่ง
อ่า Google เพิ่มเข้าไปนะ
เปิดโฟลช่องแก้ไข Google จุลภาคชื่อโฟลเดอร์ไม่อยู่ในเพจเจอ
แล้วเราก็ปัดไปหา
ปุ่มไว้ที่สัตที่ไรแปลภาษา สไลด์ เอกสารโครม Classroom
ปัดมาหา Classroom ฮะ ปัดมาหา Classroom เมื่อเจอ Classroom ก็เคาะเข้าไปเลยครับ
Classroom
ก่อนนะ
ปุ่ม
เมื่อเราเคาะเข้ามาแล้วนะฮะเคาะเข้ามาแล้ว
ปุ่ม
เราก็ปัดมา
ปุ่ม อาร์ เอส ยู หนึ่ง ปุ่ม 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 ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่
ปัดกลับมา
ศูนย์ ปุ่ม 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 อาร์ เอส ยู หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ ห้าสิบเอ็ด อไลน์วันเสาร์ที่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่ง หนึ่ง จุลภาค สี่สิบห้า สิบสามศูนย์ศูนย์ถึง
ปัดมาหาคำว่าอาร์
หนึ่ง ห้าจุลภาค สี่สิบห้า
เอส ยู หนึ่งร้อยเจ็ดสอง นะฮะหนึ่งร้อยหนึ่งเจ็ดสอง อาร์ เอส ยู หนึ่งเจ็ดสอง นะ เจอแล้วเคาะเข้าไปเลยครับ
ปุ่ม ฟอรัม แท็บที่หนึ่งจากสามปุ่ม ปุ่ม ปุ่ม ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ปุ่ม
มันไปเจอปัดกลับมา
ปุ่ม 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 เกี่ยวกับ ปุ่ม ตรวจพบ รูปภาพ ปุ่ม ประกาศบางสิ่งในชั้นเรียน ปุ่ม สื่อการเรียนการสอนใหม่ของชั้นเรียน ไอ หนึ่งจุดหก มอบหมายสืบค้น และส่งบทความที่สองวันที่ สิบแปด มกราคม
อ่า <coughs> ปัดมาก็ว่า
ปุ่ม สื่อการเรียนการสอนใหม่ของชั้นเรียนไอหนึ่งจุดหก
สื่อการเรียนการสอนใหม่ของชั้นเรียนนะฮะสื่อการเรียนการสอนใหม่ของชั้นเรียนนะมอบไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่
มอบหมายสืบค้นและส่งบทความที่สองวันที่สิบแปดมกราคม
สิบแปด มกราคมนะโอเค อันนี้ เอ หนึ่งจุดหก การส่งงานและการนะไอ้นี่ อันนี้ก็คือเราจะพาท่านผู้ชมนะ มาส่งงานให้กับอาจารย์ครับ เราก็เข้าไป เข้าไปใน
ปุ่ม ไอ หนึ่งจุดหก มอบหมายสืบค้น ปุ่ม ไฟล์แนบ จุลภาค ปุ่ม ปุ่ม ตัวเลือกเพิ่มเติมของ ปุ่ม Google Form ปุ่ม ปุ่ม ไอ หนึ่งจุดหก มอบหมายงาน ให้สืบค้นบทความที่สองดัก
อ่า อันนี้ก็เป็นคำสั่งนะ มอบหมายงานให้ ส่งบทความชุดชุดที่สองนะ dot doc นะครับ โอเค ผมก็จะปัดมาทางนี้
ปุ่ม ตัวเลือกเพิ่มเติมของไฟล์แนบ ปุ่ม Google Form Sign in
อ่าเนี่ยมาปัดมาเข้า Google Form Sign in นะครับ เข้าไป
แถบความคืบหน้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Chrome ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มุมมองเว็บเอหนึ่งจุดหกส่งบทความที่สองที่
โอเคมันก็จะปัด
ห้าสิบเอ็ด อาร์ เอส ยู หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สองจุดหก เจ
โอเค แล้วก็ปัดมา
ส่วนหัวหนึ่ง เอ หนึ่งจุดหก ส่งบทความที่สองที่ ห้าสิบเอ็ด อาร์ เอส ยู หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สองจุดหก เจ คำชี้แจงเพื่อให้การจัดการเรียนการสอนในรายวิชานี้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อนักศึกษาทุกคน ขอให้นักศึกษาตอบคำถามเหล่านี้
อ่าเราก็ต้องเราก็ทำตามนะทำทำทำตามคำสั่งที่อาจารย์เขาเขียนมาเลยนะฮะในฟอร์มนี้
โอ ห้าสิบห้าล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยสิบสาม เว็บ จีเมล ดอท คอม
โอเค ตอนนี้อันนี้ผมใช้เป็นบัญชีตัวเองอยู่นะ แล้วก็ปัดมา
ลิงก์เคยเข้าชั่วโมง สลับบัญชีจุลภาค
อ่า
โอ ห้าสิบห้าล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยสิบสาม
เขา เขาจะว่า
เว็บ จีเมล ดอท คอมสลับบัญชี
เคยเข้าชมนะฮะ เคยเข้าชมสลับบัญชีนะ โปรดฟังครั้งครับ
โอ ห้าสิบห้าล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยสิบสาม เว็บ จีเมล ดอท คอม
จนมาเจอชื่อบัญชีเราแล้วก็ปัดไปทีนึง
ลิงก์เคยเข้าชั่วโมง สลับบัญชี จุลภาค โอห้าสิบห้าล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันหกร้อย
สลับบัญชีอ่ะปุ๊บ เคาะเข้าไป
แถบความคืบหน้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลิงก์ โอ ห้าสิบห้า ลิงก์ พิษณุ นาควลี ฟิตซานุ เอ็น หกสิบสี่ เว็บ อาร์ เอส ยู เอ ซี ที เอชจุลภาคสองจากสาม
เราก็ใช้บัญชีมหาลัยนะ ย้ำนะ ใช้บัญชีมหาลัยอ่ะแล้วก็สลับบัญชี
แถบความคืบหน้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มุมมองเว็บ เอ หนึ่งจุดหก ส่งบทความที่สองที่ ห้าสิบเอ็ด อาร์ เอส ยู หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สองจุดหก เจ
โอเค แล้วก็ปัดไป
ส่วนหัวหนึ่ง เอ หนึ่ง คำชี้แจงเพื่อให้การจัดการเรียนการสอนในรายวิชานี้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อนักศึกษาทุกคน ขอให้นักศึกษาตอบคำถามเหล่านี้ ฟิตซานุ เอ็น หกสิบสี่ เว็บ อาร์ เอส ยู เอ ซี ที เอช ลิงก์ Twitter account จุด The name email when photo associated with your Google account will be recorded when you upload files and submit this form.
เขาบอกว่า the name your email photo upload account อะไรว่าไป
Any files that are uploaded will be taken outside of the organization they belong to.
เขาจะเป็น เมนูภาษาอังกฤษนะฮะ
ส่วนหัวสามชื่อ สกุล required question จุลภาค ช่องแก้ไข จำเป็นจุลภาคชื่อสกุล
อ่ะตรงนี้เราก็ใส่ชื่อนามสกุลของเรานะครับ
required question
เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ข้อมูลส่วนตัวก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
ปุ่ม พัก จุลภาค
เนี่ยสมมติอ่ะเรียกผมใส่ชื่อแล้วนะ
ส่วนหัวสักช่องแก้ไข พิษณุ นาควลี
อ่าพิษณุนาควลีโอเค
จำเป็นจุลภาคกำลังแก้ไข ชื่อ สกุล required ถัดไป จุล
อ่าแล้วก็มาที่ถัดไป
ช่องแก้ไขกำลังแก้ไข รหัส นักศึกษา ส่วนหัวสามรหัส นักศึกษา ช่องแก้ไข รหัส นักศึกษา ไทยตัวที่
โอเคเดี๋ยวผมขอใส่
แสดงแล้วตัวเลือกการกรอกอื่นๆแสดงอยู่เหนือแป้นพิมพ์
รหัสนักศึกษาแป๊บหนึ่งนะครับ
ปุ่ม
เดี๋ยวใส่
ส่วนหัวสามรหัส นักศึกษา ช่องแก้ไขหกล้านสี่แสนห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุลภาค รหัสนักศึกษา
อ่า
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
อ่า เดี๋ยวใส่รหัสไปแล้วนะฮะก็
ส่วนหัวสามส่งบทความที่สองโดย อาร์ ไอ ด้านล่าง required question จุลภาค required question สามจากเก้า
ส่งเขาบอก ส่งบทความนะฮะ โดยแอด ส่งบทความที่สองโดยแอด ด้านล่างครับ
Upload หนึ่ง Supported File พี ดี เอฟ Mark สิบเมกะไบต์รายการ Selected Files
ก็คือเขาจะบอกว่าเอออัปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ ไม่เกินสิบเมกเนาะโอเคปกติมันก็ไม่เกินสิบเมกก็แหละ
ปุ่ม ส่งบทความที่ สอง โดย Aside ด้านล่าง Required Question จุลภาค Upload หนึ่ง Supported File พี ดี เอฟ Mark สิบเมกะไบต์ Required
อ่าเขาบอกว่า
รายการ ปุ่ม ส่งบทความที่ สอง โดย Aside ด้านล่าง Required Question จุลภาค Upload หนึ่ง Supported File พี ดี เอฟ Mark สิบเมกะไบต์ Required
อ่ามาคำว่าอัปโหลดให้เจอนะฮะมันจะพูดอะไรก็ช่างให้มีคำลงท้ายว่าอัปโหลดสิบเมกะไบต์อ่ะข้อเข้าไป
กล่องโต้ตอบ กล่องโต้ตอบเปิดอยู่ ส่วนหัวสอง Insert file Insert file Picker Icon Insert file วันที่ส่วนหัวสองกล่องโต้ตอบ Insert file ส่วนหัว ปุ่ม แจ็คอัพแจ็คแจ็คเรกอัพกราฟิก Upload ปุ่ม Browse
อ่ะปัดมาหา browse ให้เจอนะปัดมาคำว่า browse ให้เจอแล้วก็เดี๋ยวไปแถวเข้าไป
เลือกการดำเนินการ เลือกการดำเนินการ ระบบ Android ทำงานให้เสร็จสิ้น
อ่ะปัดมาคำว่า
เครื่องมือเลือกซื้อ
เครื่องมือเลือกสื่อนะก็เคาะตรงเครื่องมือเลือกสื่อรอสักครู่
ล่าสุด ล่าสุด ปุ่ม แสดงราก
อ่ะปัดมาคำว่าแสดงร่างนะฮะแสดงร่างก็คือถ้าเป็นของคนตาดีก็จะเป็นสามขีดนะสามขีดบนซ้ายมือนะครับ
เปิดจาก ล่าสุด จุลภาคอยู่ในรายการรูปภาพ
เปิดจาก
วิดีโอ เสียง เอกสาร ดาวน์โหลด พิษณุ นาควลี
อ่ามาปัดมาชื่ออุปกรณ์เราให้เจอนะถ้าเรามีการถ้าเป็นของ Samsung เนี่ยผมใช้ของ เอ ห้าสิบสี่ แล้วก็ sign in ด้วยอ่า Samsung Account มันก็จะบอกชื่อเราเลยว่าชื่อเราชื่ออะไรนะตามที่เราที่เราตั้งไว้แล้วก็เคาะเข้าไปนะ
พิษณุนาควลี
แล้วก็
พิษณุ พิษณุ ปุ่ม ปุ่ม แจ็ค แจ็ค งาน ไฟล์ใน ปุ่ม เพลง จุล โฟลเดอร์หนึ่ง โฟลเดอร์สอง อัน ดี ซี ไอ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด จุลภาคแถวสี่คอลัมน์หนึ่ง
อ่าปัดมาคำว่าดาวน์โหลดโอเคเข้าไป
ดาวน์โหลด แสดงรายการที่หนึ่งถึง ดาวน์โหลด
ก่อนนะทำขอ
ปุ่ม พัก จุลภาคหน้าต่าง
เราอ่าผมจะมา
ปุ่ม ตัวเลือกเพิ่มเติม จุลภาคหน้าต่างดาวน์โหลด
อ่าปัดมาหาคำว่าตัวเลือกเพิ่มเติมที่อยู่บนขวามือนะฮะโอเคปัดมาคำว่าตัวเลือกเพิ่มเติมอยู่บนขวามือเนาะแล้วก็เคาะเข้าไป
หน้าต่าง pop-up แสดงไฟล์ที่ซ่อนไว้ จัดเรียงตามสามมหภาค แสดงไฟล์ที่ซ่อนไว้
อ๋อไม่มีเลือกทั้งหมดดีกว่าโอเคเอาใหม่
จัดเรียงตามสามมหภาค ปุ่ม
แล้วก็
ปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการศพ พี ดี เอฟ ห้าร้อยยี่สิบสอง พิษณุ นาควลี หกล้านสี่แสนห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พีดีเอฟสี่สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด
ผมจะลองเลือกทั้งหมดดูดิ มันจะให้ไหม
เลือกไว้หนึ่งรายการ แสดงรายการที่หนึ่งถึงสองจากสอง
อ่า เราต้อง double tap สองครั้งใช้สองครั้งเนาะแล้วก็ปัดมา
แสดงรีวิวไฟล์ ปัญหา ปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการศพ พี ดีเอฟ
แล้วก็
ห้าร้อยยี่สิบสอง กิโลไบต์ ปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการศพพี
อ๋อมันไม่
ดี เอฟ ห้าร้อยยี่สิบสองกิโลไบต์
มันให้เราส่งทีละไฟล์นะครับ
สิบนาฬิกาสิบห้านาที
โอเค เขาให้เราส่งทีละไฟล์เราก็ต้องเดี๋ยวก่อนนะ
ปุ่ม ปุ่ม เลือก ดาวน์โหลด จุลภาคสอง ปุ่ม สัปดาห์นี้ยังไม่เลือก จุลภาค ปุ่ม ไฟล์ขนาดใหญ่ ปุ่ม สับไฟล์ใน ดาวน์โหลด
อ๋อโอเค เราต้องเลือกทีละไฟล์ก่อน
ปุ่ม มุมมองรายการ ปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการศพ พี ดี เอฟ ห้าร้อยยี่สิบสอง กิโลไบต์ สิบนาฬิกาสิบห้านาทีจุลพิษณุ นาควลีหกล้านสี่แสนห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พิษณุ นาควลีหกล้านสี่แสนห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พี ดี เอฟ สี่สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด กิโลไบต์สิบนาฬิกาสิบสามนาที
โอเค เราก็เลือกไปทีละไฟล์ก่อน โอเคนะ ก็
ปุ่ม เลือก จุลภาค
ปึ๊บ
Chrome insert file วันที่ส่วนหัวสอง
เลือกเลือกหนึ่งไฟล์ก่อน
ปุ่ม saving open file upload หนึ่ง ปุ่ม open file จุลภาค ปุ่ม remove file ส่วนหัวสามระบุชื่อบทความ required question จุลภาค
อ่า
required question สี่จากเก้าระดับหนึ่งเก้ารายการ
ชื่อ เราก็ใส่ชื่อบทความฮะ
ช่องแก้ไข จำเป็น จุลภาค ระบุชื่อบทความ
ชื่อบทความปุ๊บอ่ะ
ไทยโคที่แสดงแล้วกำลังแสดงแป้น
ชื่อบทความหาได้ไง
คลิปบอร์ด ปุ่ม หน้าต่าง แป้นพิมพ์
เราปัดมาครับคือ
คลิปบอร์ด
ถ้าซัมซุงจะดีอย่างหนึ่งมันจะมีเป็น clipboard นะ clipboard ของตัวไอ้นี่เขาแต่ว่าเดี๋ยวเรา แต่ว่าเราต้องมามาตั้งค่าเปิดการใช้งานอีกทีเดี๋ยววิธีการตั้งค่าเปิดการใช้งานเดี๋ยวมาสอนอีกทีนึงฮะ
หากคุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม บทความนี้กล่าวถึงปัญหาทางกฎหมาย บทความนี้ตีพิมพ์ในวารสารปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการศพ เลือกแล้ว คอลัมน์หนึ่ง
อ่าโอเคปึ๊บ แล้วก็เข้าก็
ปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการศพ saving เลือกแล้วรับเซล
โอเค แล้วเราก็
ปุ่ม
ไปคีย์บอร์ดมา
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว ปุ่ม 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 ส่วนหัวสามส่งบทความที่สองโดยอาร์ไซส์ได้อัพโหลดหนึ่งสักคน ปุ่มตบ ปุ่ม ส่วนหัวสามระบุชื่อบทความ ช่องแก้ไข ปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการศพ จำเป็น จุลภาค ส่วนหัวสามระบุชื่อผู้แต่ง required question จุลภาค required question ห้าช่องแก้ไข
ชื่อผู้แต่งนะตอน นี้ชื่อผู้แต่งปุ๊บ
จำเป็น จุลภาค ระบุชื่อผู้แต่ง required
ชื่อผู้แต่งชื่อผู้แต่ง
ไทยโคที่แสดงแล้วกำลังแสดงแป้นพิมพ์
ชื่อผู้แต่งผมก็
ซ้ำๆ
ไปก๊อปเอาข้อความนะไปเปิดคลิปบอร์ดขึ้นมา
คลิปบอร์ดปุ่มหน้า คลิปบอร์ด หากคุณต้องการทราบข้อมูล ปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการ บทความนี้กล่าวถึงปัญหาทางกฎหมาย ปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับบทความนี้ตีพิมพ์ในวัปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับการ อย่าหาทางกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการศพ เลือก อาร์เลือกแล้ว คอลัมน์สาม สิบสามบวกลบสิบวิภาพปอไม้หันอากาศเลือกแล้วคอลัมน์หนึ่ง เส้น ที ดี ซี ในเศรษฐศาสตร์ปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จี ดี พี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน
ถ้าหาไม่เจอปุ๊บเราก็ไปที่ตรงนี้นะ
ปุ่มหน้า หน้าที่หนึ่งจากสามหน้าเริ่มต้นซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว วันยูไอ
ไปที่ตรง
ที่สองเอ็ด ไทยตัวที่แสดงแล้ว
ไปตรงที่ผมนะบันทึกไว้
ขยาย ขยายแล้ว
นะแล้วก็
การแก้ไข ปุ่ม ปุ่ม ปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการศพนะ
แล้วก็เลือก
ปุ่ม ปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการศพ
เราก็เลือกชื่อ
นภาพร ลาภเศรษฐยอน
อ่านี่คือผู้แต่งนะฮะโอเค
ปุ่ม นภาพรลาภเศรษฐยอน
ปุ๊บ ผมก็จะก็จะเลือกเอาชื่อนี้มาปุ๊บโดยการ
สวิตช์ ปุ่ม
แล้วก็ตัด
ปุ่ม
แล้วก็เขียน
ปุ่มล่างตัวเลือกแล้ว คัดลอกไปยังคลิป
แล้วก็ไปที่
ปุ่ม W I Home
ไปที่ตรงนี้ใหม่
Chrome Chrome ส่วนหัวสามระบุชื่อผู้แต่ง required question จุลช่องแก้ไขจำเป็นจุลภาคระบุชื่อผู้แต่ง
อ่าชื่อผู้แต่งปุ๊บอ่ะแล้วก็
ไทยคนที่แสดงแล้วกำลังแสดงวางข้อความที่คัดลอกหน้าต่าง
เจอแล้วก็ อ่ะปุ๊บวางไปเลย
นภาพรลาภเศรษฐยอน saving images draft enter บรรทัดใหม่ saving ช่องแก้ไข ปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับการส่วนหัวสามระบุชื่อผู้แต่ง ช่องแก้ไขนภาพรลาภเศรษฐยอน ส่วนหัวสามปีที่ตีพิมพ์ฉบับที่เดือนปีบสุ required question จุลภาค required question หกจากเก้า
ปี ที่ ตีพิมพ์ฉบับที่เดือนอ่าเราก็ปัดมา
ช่องแก้ไขจำเป็น จุลภาค ปีที่ตีพิมพ์ฉบับที่เดือนปีบสุ required question
ปี ที่ ตีพิมพ์ฉบับที่เดือนเราก็เคาะเข้าไป
ไทยคนที่แสดงและ
ทีนี้เราจะหาได้ยังไงเราก็ไปที่เดิมครับ
ปุ่ม W I Home ซ่อนแป้นพิมพ์และที่ สอง S
ไปที่โน้ตอ่ะที่
ไทยคนที่แสดง
โน้ตโอเคผมบันทึกไว้โน้ต
ขยายแท็บ ขยายแล้ว การแก้ไข ปุ่ม
T
ปุ่ม
Text to speech นะ T to S นะโอเคแล้วก็
ปุ่ม ปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการนภาพรลาภเศรษฐยอน บทความนี้ตีพิมพ์ใน วารสาร C R I World Political Science World ปุ่ม Curse Political Science World ปุ่ม Cursor ลง ปุ่ม วารสาร C R I World ปุ่ม วารสาร Political Science Social Science Journal เล่มที่เจ็ดฉบับ ที่ สอง กรกฎาคม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หน้า สองร้อยห้าสิบเจ็ด สองร้อยห้าสิบเก้า
โอเคอันนี้เราก็เราก็จะเอาตรงนี้นะฮะเราก็จะ
ปุ่ม Cursor ซับบรรทัดใหม่
เราก็จะมาตรงนี้เราก็จะมาตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือก
สวิตช์ ปุ่ม
โอเคเราก็จะเอาตรงนี้นะครับแล้วเราก็
ปุ่ม
เราก็จะคุมดำตรงนี้ในส่วนนี้ก่อนนะดูก่อนนะ
ปุ่มล่างตัวเลือกและ
ก็จะเอาแค่ตรงนี้
ปุ่ม ปัญหาเกี่ยวกับการจัดการนภาบทความนี้ตีพิมพ์ใน สวิตช์ปุ่ม
เราก็จะเอาแค่ตรงนี้เพิ่ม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 นะฮะแล้วเราก็
ปุ่ม Curse
ตัดในส่วนที่ไม่เอาเพิ่มแล้วก็ copy มา
ปุ่ม คัดลอกล่างตัวเลือกแล้ว
อ่าคัดลอกไปแล้วเราก็
คัดลอกไปยัง ปุ่ม
ไปที่ ตรงนั้นใหม่
W I Home Chrome Chrome ส่วนหัวสามระบุชื่อผู้แต่งเรกช่องแก้ไขนภาพรลาภเศรษฐยอน ส่วนหัวสามปีที่ตีพิมพ์ฉบับที่เดือนปีบสุ required question จุลภาค
ปีที่ ทีพิมพ์ฉบับที่เดือนปุ๊บ
required ช่องแก้ไขจำเป็น จุลภาค ปีที่ไทยคนที่แสดงและ
แล้วเคาะเข้าไปแล้วก็วาง
วางข้อความที่คัดลอก
ปุ๊บ
วารสาร C R I World Political Science World Social Science Journal เล่มปุ่ม กลับ จุลภาค
แล้วก็
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
ดูเมื่อกี้เราส่งไปชื่ออะไรกัน
ปุ่ม Open File จุลภาคพิษณุนาควลีหกล้านสี่แสนห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พี ดี เอฟ หน้าต่าง ครม
แล้วก็
ปุ่ม ส่วนหัวสามช่องแก้ไข ส่วนหัวสามระบุชื่อผู้แต่ง ช่องแก้ไขนภาพรลาภเศรษฐีส่วนหัวสามปีที่ตีพิมพ์ฉบับ ช่องแก้ไข วารสาร C R I World Political Science and Social Science Journal เล่มที่เจ็ดฉบับที่สองส่วนหัวสามจุลภาค สรุปสาระสำคัญของบทความที่นักศึกษาได้ทำการสืบค้น Required Question จุลภาค Required Question เจ็ดจากเก้า
อ่า ก็สรุปสาระสำคัญนะของ อ๋อตรงนี้เราก็โอเค เราก็เอาข้อมูลนะข้อมูลที่เราสรุปมามานะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เราสรุปมาเลยปึ๊บ ปึ๊บ
ช่องแก้ไขจำเป็น จุลภาค สรุปสาระสำคัญของบทความที่นักศึกษาได้ทำการสืบค้น Required Question
โอเคแล้วก็อ่าผมก็จะไปเอาข้อความเมื่อกี้นี้มาแหละโอเค
ไทยคนที่แสดงแล้วกำลังแสดง ปุ่ม
ก็จะไปเอาข้อความตรงนี้มา
วันไอ Home ที่สอง S ไทยคนที่กำลังแสดง
ปึ๊บ
ขยายแล้ว การแก้ ปุ่ม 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 ปัญหาเกี่ยวกับนภับทความนี้วารสาร C R I World Political Science Social Science Journal เล่มที่สองธันวาคมสองพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด สองร้อยห้าสิบเก้า สวิตช์เลือก
เราก็เลือกตรงนี้เลยนะฮะผมจะบอกบทความนี้ปึ๊บอ่าปึ๊บเลือกไปเลยปึ๊บเอาหมดเลยเอาทั้งรุ่นครับแล้วก็
ปุ่ม cursor
copy
ปุ่ม คัดลอก คัดลอกไปยังคลิปอรการันดอแล้ว
ปึ๊บแล้วก็วางแล้วก็
วันไอ Home
แล้วก็
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว โครม จุลภาค
อ่า
โครม
recent app มาที่หน้านี้
ส่วนหัวสามจุลภาค สรุปสาระสำคัญของบทความที่นัก ช่องแก้ไขจำเป็น จุลภาค สรุปสาระสำคัญ
อ่าเราก็เอา
ไทยคนที่แสดงแล้วกำลังแสดงแป้นพิมพ์
ข้อความที่เรา copy มาเอามาวางเลยครับ
วางข้อความที่คัดลอก
ปึ๊บ
บทความนี้กล่าวถึงปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการศพในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการฝังศพและการเผาศพ บทความนี้กล่าวว่ากฎหมายไทยปัจจุบันไม่ได้กำหนดวิธีการจัดการศพอย่างชัดเจน ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาต่างๆ เช่น การใช้ที่ดินอย่างไม่คุ้มค่า และมีมลภาวะทางอากาศ Saving Images ปุ่ม รับเซล ปุ่ม พัก จุลภาคหน้าต่าง อัก พัก
เราเมื่อเราได้
ปุ่มการเชื่อมต่อช่องแก้
ได้ทุกอย่างแล้ว
ปุ่ม ดู สี่สิบหก แท็บ ช่องแก้ไข ดัต Google Com Form E หนึ่ง เฟสโสาม E ปุ่ม มุมมองเว็บ A หนึ่งส่วนหัวหนึ่ง A หนึ่งจุดหกส่งบทความที่สองที่ห้าสิบเอ็ด R S U หนึ่งร้อยคำฟิตลิงสถานรับเซล The name email Any files that are uploaded will be taken ส่วนหัวสามชื่อ สกุล required question ช่องแก้ไข พิษณุนาควลีส่วนหัวสามรหัสนักศึกช่องแก้ไขหกล้านสี่แสนห้าพันส่วนหัวสามส่งบทความที่สองโดยอาชา upload หนึ่ง supported file ปุ่ม Open File จุลภาคปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการศพ พี ดี เอฟ สองจากปุ่ม Remove File ส่วนหัวสามระบุชื่อบทความ required question ช่องแก้ไขปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการศพจำเป็น
เราก็ปัดมา
จุลภาค ระบุชื่อบทความ ส่วนหัวสามระบุชื่อผู้แต่ง required question
อ่าแล้วก็ปัด
ช่องแก้ไข นภาพรลาภเศรษฐยอนจำเป็น จุลภาค ส่วนหัวสามปีที่ตีพิมพ์ฉบับที่เดือนปีบสุ required ช่องแก้ไข วารสาร C R I World Political Science and Social Science Journal เล่มที่เจ็ดฉบับที่สองกรกฎาคมธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หน้า สองร้อยห้าสิบเจ็ด สองร้อยห้า สิบเก้า
โอเคแล้วก็ปัดมา
จำเป็น ส่วนหัวสามจุลภาคสรุปสาระสำคัญของบทความที่นักศึกษาได้ทำการสืบค้น
อ่า
required question ช่องแก้ไข
สรุปอ่ารู้แล้วก็มา
บทความนี้กล่าวถึงปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการศพในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการฝังศพและการเผาศพ บทความนี้กล่าวว่ากฎหมายไทยปัจจุบันไม่ได้กำหนดวิธีการจัดการศพอย่างชัดเจน ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาต่างๆ เช่น การใช้ที่ดินอย่างไม่คุ้มค่า และมลภาวะทางอากาศ บทความนี้เสนอแนะว่ากฎหมายไทยควรมีการแก้ไขเพื่อให้ชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับวิธีการจัดการศพ และควรมีการส่งเสริมให้มีทางเลือกอื่นๆ เช่น การฝังศพชีวภาพ หรือการบริจาคศพเพื่อการศึกษา นี่คือบทสรุปสั้นๆของบทความนี้จำเป็น จุลภาค สรุปสาระสำคัญของบท
แล้วก็ปัดมา
ส่วนหัวสามจุลภาคนดคิดว่าจะนำองค์ความรู้จากกิจกรรมนี้ไปประยุกต์ใช้ในการเรียนวิชาอื่นๆ หรือการดำเนินชีวิตได้อย่างไร required question ช่องแก้ไขจำเป็น จุลภาคนดคิดว่าจะนำองค์ความรู้จากกิจกรรมนี้ไปประยุกต์ใช้ในการเรียนวิชาอื่นๆ หรือการดำเนินชีวิตได้อย่างไร required question ไทยคนที่แสดงแล้วกำลังแสดงแป้นพิมพ์ซ้ำซ้ำจอตอตอเซโตโตออแสดงรายการแสดงงอสอสระแอรับเซลสระแอเซวิ่งแสดงรายการที่หนึ่งถึงสี่จากเก้ายอนอนอรอสระไม่หันอัสระอะสระอะนอสระอัมสระอัมแสดงรายการที่หนึ่งถึงสามจากสามรับเซลไม้ม้วนเซลกหอหอโตโตพอพอสระอึสระอุสระอุดอกกไม้ไม้ยมกไม้ยมกวักจตคคยแสดงนนรับเซลรอรอพอชิฟปิดชิฟรับเซบาทสระอูสระอูโตโตขอจอสระอีไม่หันอากาศไม่หันอากาศสระอาสอเอโอสระเอดอกกเซวิ่ง
ทุกคนให้ให้
รับเซล
แนะนำทุกๆคนให้รู้จักการ
สดกกเซสระอาสระอารอรอรับเซลรอไม่หันอากาศไม่หันดกกชิฟชิฟเปิดอยู่สุสอสอเซวิ่งรับเซลสระอาสระอาเซวิ่งรับเซลปิดการพิมพ์ด้วยเสียงปุ่มล่าสุดกำลังแสดงป้อนข้อมูลด้วยแป้นพิมพ์แต่เพื่อหยุดชั่วส่วนหัวสามจุลภาคนดคิดว่าจะนำองค์ความรู้จากกิจกรรมนี้ไปประยุกต์ใช้ในการเรียนวิชาอื่นๆหรือการดำเนินชีวิตได้อย่างไร
อากาศ
required question ช่องแก้ไขต้องแนะนำให้ทุกๆแม่ยมกคนรู้จักการรักษาจำเป็นจุลภาคนดคิดว่าจะนำองค์ความรู้จากไทยคนที่แสดงกำลังปิดการกำลังแสดงป้อนข้อมูลด้วยแป้นพิมพ์ปุ่มสลับวิธีการป้อนข้อมูลแต่เพื่อ
อากาศ
ปุ่มเลิกทำ ปุ่มป้อนข้อมูลด้วย ไทยคนที่แสดงแล้วส่วนหัวสามจุลภาค ช่องแก้ไขส่วนหัวสามจุลภาคช่องแก้ไขต้องแนะนำให้ทุกๆแม่ยมกคนรู้จักการรักษาจำเป็น ไทยคนที่แสดงแล้ว ว ส สเซวิคอสระสระอุถอรับเซลพอพอเซวิ่งสระอาสระอาสพอพอ แสดงออสระอาสระอาดกก สระอาสระอา ชิฟชิฟเปิดอยู่สสุสุเซวิ่ง รับมอไม้ม้วน ไม้มุกอหอหอ เอกโอโอ สระเอดอดอ สระอีสระอี รับเซลพสระอาไม้มาลายไม้มาลายเซ มอมอ เอกเอก ไม้ม้วนรับเซลไม้ม้วนเซวิ่ง ตักพัก
อ่าทีนี้พอเราใส่ข้อมูลตรงนี้ไปแล้ว
ช่องแก้ไขต้องแนะนำให้ทุกๆแม่ยมกคนรู้จักการรักษาสภาพอากาศให้ดีไม่ให้มีมลพิษจำเป็นจุลภาคส่วนหัวสองมอบหมายงานคาบเรียนที่สองจุลภาคเก้าจากกำหนดให้นักศึกษาแต่ละคนนำเสนอบทความที่ทำการสืบค้น ชื่อบทความชื่อผู้แต่งชื่อวารสารปีที่ตีพิมพ์สาระสำคัญจากบทความการนำไปใช้ประโยชน์ให้เพื่อเพื่อในชั้นเรียนได้เรียนรู้ร่วมกันระหว่าง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 ของคาบเรียนที่สอง
โอเคแล้วเราก็
ปุ่ม submit
อ่าเรามาก็ปัดมาตรง submit เลยนะฮะหลังจากปัดมาตรงที่อาจารย์บอกข้อมูล
ชื่อบทความชื่อผู้แต่งชื่อวารสารปีที่ตีพิมพ์สาระสำคัญจากบทความการนำไปใช้ประโยชน์ให้เพื่อเพื่อในชั้นเรียนได้เรียนรู้ร่วมกัน
อ่า ที่อาจารย์ได้มอบหมายว่าเออให้เราทำอย่างนู้นอย่างนี้โอเคแล้วก็ปัดไป
ปุ่ม submit
submit ปึ๊บปึ๊บก็คือการส่ง
แถบความคืบหน้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ปึ๊บก็รอสักครู่หนึ่งโอเค
ศูนย์เปอร์เซ็นต์มุมมองเว็บ เอหนึ่งจุดหกส่งบทความที่สองที่ห้าสิบเอ็ดอาร์
ก็จะเสร็จแล้วนะครับก็คือเสร็จแล้วนะการ
เอส ยู หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองส่วนหัวหนึ่ง เอ หนึ่งจุดหก ส่งบทความที่สองที่ ห้าสิบเอ็ด อาร์ เอสยู
การนะฮะส่งนะฮะงานนะฮะส่งงานให้อาจารย์นะฮะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองสองจุดหกเจ็ด
นะโดยผ่าน Google Form นะก็ ทำเหมือนกันกับทุกวิชาเลยนะครับถ้าอาจารย์ให้ส่งงานผ่าน Google Form นะครับ ก็ลองไปศึกษาแล้วลองไปทำตามกันดูนะครับถ้า อาจารย์ท่านไหนหรือว่าเรามีกิจกรรมอะไรนะไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะ ไปใช้ได้นะเผื่อเวลา มีเอกสารเรื่องการประชุมหรือการรายงานอะไรที่เขาต้องให้เราส่งหรือว่าเราจะต้องมีการอัปโหลดรูปนะรูปที่เป็นรูปอะไรต่างๆหรือว่าใบยืนยันใบแนบอะไรเนี่ยก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้นะครับโอเคก็ไปลองถามลองไปศึกษาลองไปทำตามกันดูครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ปุ่ม